เป็นเรื่องของการที่เราจะดำเนินชีวิตมันต้องมีเป้าหมายค่ะแต่เชื่อไหมคะคุณก่อเขตคะคนที่อยู่ที่จุดพักพิงต่างๆดิฉันอยู่ที่นี่หลายวันแล้วนะคะดิฉันกระจายแล้วไปพูดคุยกับชาวบ้านแบบลึกซึ้ง ที่นี่อุ่นกายค่ะอิ่มท้องแต่ว่าไม่ได้อุ่นใจค่ะคำว่าไม่ได้อุ่นใจหมายความว่าพวกเขาไม่รู้ว่าต้องอยู่ที่นี่ไปอีกนานแค่ไหนกลับไปบ้านจะเอาอะไรกิน
ครับ ครับ
ตอนนี้ที่มีหนี้อยู่จะเอาเงินจากที่ไหนใช้ค่ะ
อ่าฮะ
นี่คือปัญหาของคนที่นี่ที่อาจจะต้องแก้ไขด้วยซึ่งมันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตและจิตใจในระยะยาว
ครับ
เขามองว่าอยู่ที่นี่มีข้าวกินสามมื้อก็จริงแต่คนที่อยู่ที่นี่เขาไม่ได้คิดแค่ณปัจจุบันค่ะคนทุกคนต้องคิดว่ามันมีเป้าหมายมันมีอนาคตฉันกลับไปจะเอาเงินจากไหนส่งลูก
ครับ ครับ
เจ้าหนี้โทรศัพท์ทวงถามหนี้ทุกวันทั้งรายวันรายเดือนค่ะ
อืม
นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกว่ากินได้แต่มันก็ไม่ได้อุ่นใจแต่เชื่อไหมคะว่าเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์เองเขารู้ปัญหานี้นะคะเขาพยายามกำลังจะแก้ไขอยู่ด้วยการทำโครงการต่างๆอย่างเช่นทางจังหวัดเองค่ะเขาก็ส่งพมจ.มาค่ะมานั่งคุยเคส
อ่า ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ
by เคสมาคุยเลยมีปัญหาเรื่องอะไรอยากกลับไปอยากทำอะไรอยากทำอาชีพแบบไหนตอนนี้ที่คุยกับหน่วยงานผู้ตรวจนะคะแบบคร่าวๆนะคะเขาบอกว่ากลับไปอะไรก็ได้ทำให้ชาวบ้านอิ่มท้องได้เร็วที่สุดอะไรก็ได้ทำให้ชาวบ้านมีเงินไหลเข้ามาที่สุดตอนนี้เขาน่าจะวางโมเดลไว้คือกลับไปปลูกผักสวนครัวไม่ใช่เพียงแค่ว่ากินเองอย่างเดียวนะคะแต่ก่อนที่จะปลูกและกินเองได้เอาน้ำจากไหนรดน้ำต้นไม้เอาน้ำจากไหนรดน้ำผักสวนครัวเพราะเพียงแค่กระทั่งทำนาอย่างเดียวน้ำก็ยังไม่พอเลยอะค่ะแล้วถ้าหากปลูกผักสวนครัวรอบบ้านที่ต้องใช้น้ำในปริมาณเยอะอีก
อืม ครับ อ่า อืม ครับ อืม ครับ
จะเอาน้ำจากไหนรดอันนี้อาจจะต้องเป็นโมเดลที่ต้องไปปรับกันเราเดินเข้าไปที่ศูนย์อพยพเอาจริงๆภาพในแต่ละวันมันต่างกันเลยนะคะ
อืม ครับ
วันนี้เรามาเห็นคนนอนกันเต็มเลยค่ะวันรุ่งขึ้นเรามาอาจจะบางตาลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดิฉันเข้าไปศูนย์วันหนึ่งเนี่ยดิฉันเจอว่ามีคนพับผ้าพับผ่อนเก็บเสื่อม้วนเรียบร้อยเตรียมใส่กระเป๋าเตรียมจะยกขึ้นรถแล้วนะคะปรากฏเจ้าหน้าที่มาเจอบอกแม่ยายอยู่ก่อนได้ไหมบ้านอยู่ตรงไหนบอกว่าอยู่ข้างปราสาทเลย
อ่า ครับ อ่าฮะ อ่า ฮะ อ่า อ่าฮะ
อยากจะกลับจริงๆเพราะว่าเป็นห่วงหมาเป็นห่วงแมวที่เลี้ยงเอาไว้เจ้าหน้าที่ต้องเจรจาแต่อาศัยการเจรจาแบบเข้าอกเข้าใจ
อ่าฮะ โอ้โห ครับ
คือคือคน
นี่แหละครับ ผมว่าถ้าไปเกิดเดือดร้อนปุ๊บนี่
อืม
มันจะกลับมา
มันยาก
มันลำบาก
อันนี้เฮาบ่รับ
มันเดินทางเหนื่อยไกลด้วยอันตรายด้วยจริง
อ่า ครับ
ๆ แล้วถ้าไม่จำเป็นผมผมไม่อยากให้กลับเอานะ ท่านผอก็ไม่อยากให้กลับ เพราะท่านผอบริหารที่นี่
อยู่กันก่อนเดี๋ยว รอวันที่สี่วันที่สี่ทางการบอกว่า
อ่า
จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
วันที่สี่ไม่กี่วันแล้ว
เนาะลูกขอเนาะอย่าให้ลูกลำบากใจกันเลยอยู่กันก่อน
ให้อยู่กันก่อนที่นี้นะ
แต่ชาวบ้านก็มีเหตุผลจำเป็นจริงๆ
อืม
ในอนาคตปากท้องเขาต้องเดินค่ะเขากลับไปเขามีสัตว์เลี้ยงที่เขาต้องเลี้ยงเขามีภาระอยู่ที่บ้านจะเชื่อไหมคะว่าเหตุผลสองเหตุผลสุดท้ายแล้วจุดตรงกลางก็คือความสมัครใจที่จะอยู่ต่อหรือว่ากลับเอง
ครับ อืม อืม อืมอืมผู้ใหญ่บ้านหรือใครบางคนเขาก็บอกว่าไม่ไม่สามารถห้ามได้หรอกถ้าเขาจะกลับแต่เพียงแต่บอกว่าอธิบายว่า ใจเย็นๆที่พบคันกึ่งกลางนี่อาจจะแบบกลางวันไปดูบ้านกลางคืนกลับออกมานอนที่ศูนย์พักพิงมีแบบนี้
มี มีค่ะมีหลายคนบอกว่ากลับไปดูบ้านแล้วแต่รู้สึกว่าบ้านมันอยู่ได้ก็จริงแหละแต่ว่าอยากจะกลับมานอนที่ศูนย์เพราะถ้าหากให้กลับไปบ้านก็นอนไม่หลับแต่ดิฉันเข้าใจมุมชาวบ้านไม่อยากให้มุมนี้เป็นดราม่าสำหรับใครหลายคนเขายังไม่ให้กลับกลับไปทำไมชาวบ้านมีเหตุผลนะคะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
เชื่อไหมคะว่าตอนช่วงต้นปีค่ะที่ภาคอีสานเขามีปัญหาเรื่องของน้ำท่าส่วนใหญ่ชาวบ้านที่ทำเรื่องของนาข้าวน้ำท่าตอนนั้นก็ทำไม่ดีสักเท่าไหร่ค่ะคือมันไม่ดีปลูกข้าวมาไม่ได้
อ่าฮะ อืมฮึอืม
ช่วงนี้คือช่วงที่ฝนลงโอกาสทองของพวกเขามาถึงที่พวกเขาจะสามารถปลูกข้าวหอมมะลิและเก็บเกี่ยวขายได้ในฤดูกาลนี้
ครับ อ่าฮะ
ปรากฏว่าระหว่างช่วงที่ทุกคนต้องไปซ่อมข้าว
อ่าฮะ
ต้องวิ่งหนีระเบิดแทนค่ะ
อ่าฮะ
ช่วงที่ต้องใส่ปุ๋ยไปวิ่งหนีระเบิดแทนนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะกลับไปในช่วงนี้จริงๆเพราะมันส่งผลกระทบไม่ใช่แค่รายวันรายเดือนนะแต่มันส่งผลกระทบว่าปีหน้าเขาจะไม่มีตังค์ลงทุน
ครับ